อยากให้ชาวราศีกันย์เนี่ยรับสภาวะความค่อยเป็นค่อยไปให้ได้ก่อน แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงดาวพฤหัสบดีค่อยๆเดินหน้า ราศีกันย์
ฝนทั่งให้เป็นเข็ม
ฝนทั่งให้เป็นเข็ม
ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น อาจารย์ศรีนะคะ สามารถทักมาจองคิว ดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างค่ะ
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบแปด มีนาโดยประมาณนะครับดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินหน้าแต่ว่าเป็นการเดินหน้าแบบช้าๆแบบค่อยๆนะไม่เต็มก้าวเท่าไหร่กระดึบกระดึบจะส่งผลยังไงกับชาวราศีกันย์บ้างนะครับลองมาดูไพ่น้องแอนก่อนนะครับ
อืม มาดูกันค่ะว่าในช่วงประมาณหนึ่งเดือนนี้ที่ดาวพฤหัสบดีค่อยๆเดินหน้า พลังงานของชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของชาวราศีกันย์นะคะ แอนมองว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์อยากจะลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าสิ่งที่อยากจะลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ระยะยาว อยากลองทำก่อนสั้นๆ แต่ว่าอยากลองทำแบบว่าอยากทำหลายๆอย่างประกอบกันไปด้วย
อืม
แต่มันเป็นความคิดที่ตอนนี้ชาวราศีกันย์อยากทำอะไรที่แบบลองทำระยะสั้นๆค่ะ มาดูกันค่ะ เรื่องที่ดีของชาวราศีกันย์คือเรื่องอะไร เรื่องที่ดีของชาวราศีกันย์ในตอนนี้มองว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้เน้นไปที่ทักษะการฟัง การทำงานถ้าใครเป็นสายมนุษย์ทำงานในออฟฟิศ ช่วงนี้คุณให้ความสำคัญกับการฟังมากๆ หรือว่าเน้นไปที่ว่าฟัง แต่ไม่ได้ฟังแบบฟังคนนู้นคนนี้เขาพูดเขานินทาเขาว่ากัน แต่เป็นการฟังฟังคำแนะนำฟังคนที่ประสบความสำเร็จ ฟังหัวหน้าฟังเจ้านายฟังคนที่มีระดับที่สูงกว่าคุณ
อืม
ถ้าคนที่ระดับเท่าๆคุณเขาก็ต้องมีความรู้ความสามารถที่มากกว่า แล้วคุณอยากให้เขาเนี่ยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในทำนองนั้นจะเน้นไปที่แบบว่าช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้แบบอยากฟัง
อืมอืมอืม
อืม คราวนี้ค่ะ ในการฟังนั้นมีประโยชน์ไหม ในการฟังนั้นเรื่องดีๆ คือมีมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกันย์จะได้มองเห็นช่องทาง มองเห็นช่องทางว่า ความสามารถคุณในมือคุณเนี่ย คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เงินที่อยู่ในมือคุณ คุณสามารถเอาไปลงทุนตรงไหน หรือว่าจัดการเรื่องอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดว่ามองไปว่าใครมีปัญหา เพราะว่าไพ่บอกว่าเรื่องหนี้สินเนาะใครมีปัญหาเรื่องหนี้สินในตอนนี้ไพ่ก็แนะนำว่าให้ติดต่อเจรจาได้เลย เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เห็นช่องทาง และมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกันย์เนี่ยช่องทางไม่ได้เป็นช่องทางที่ไกลตัวต้องไปทำอะไรที่เกินตัว มีเกณฑ์ที่ คุณเองสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินจัดการเรื่องหนี้สินตัวเองได้ค่ะ แล้วก็ในทางของมูเตลูนะคะไพ่สำรับนี้บอกว่าชาวราศีกันย์ถ้าจะไปมูให้เห็นช่องทางให้ไปไหว้ขอพรพระพรหม
อืม
อืมแล้วก็ชาวราศีกันย์ช่วงนี้นะคะถ้ามีพิธีมงคลแต่เอาเอาคนที่คุณเคารพและศรัทธานะมีการเจิมมืออันนี้ก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองด้วยเหมือนกันส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกันย์ค่ะชาวราศีกันย์ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องอะไร ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ระมัดระวังในความตรงของคุณ
อืม
ในความตรงของคุณความตรงความชัดเจนหรือทางตรงเนี้ยคุณคิดว่าคุณจะไปแต่ทางเนี้ยจะเอาแต่ทางนี้ไพ่บอกว่าเฮ้ยบางทีมันมีมันมีทางที่ดีที่เป็นทางอื่นก็มีไม่ใช่แค่ทางของคุณน่ะทางของคุณน่ะเข้าใจว่าดีอยู่แล้วหรือความตั้งใจของคุณแน่วแน่แต่ไพ่บอกว่าไพ่ทางที่ดีกับไพ่เลือกทางที่ดีแอนมองว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังในตอนนี้
อืม
ความมั่นใจเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่ามั่นใจจนตัวเองเนี่ยสูญเสียโอกาสในเส้นทางอื่นเพราะบางทีอ่ะไอทางที่เป็นทางของคุณน่ะมันอึดอัดไปหรือเปล่ามันยากไปหรือเปล่าหรือว่า มันไกลไปหรือเปล่าจริงๆมันมีทางอื่นให้คุณเลือกนะจ๊ะ
อืม คราวนี้มาในมุมของโหราศาสตร์กันบ้างตามแคปชั่นที่เราบอกก็คือชาวราศีกันย์เนี่ยช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินเนี่ยฝนทั่งให้เป็นเข็ม
อืม
นะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีกันย์เนี่ยจะทำอะไรก็ต้องไตร่ตรองดีๆค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้ความพยายามนิดนึงอย่างที่ไพ่น้องแอนบอกครับว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเหมาะกับอะไรที่มาเร็ว ไปเร็วทำเร็วประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่ชาวราศีกันย์ต้องการจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เล็กไง
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าภาวะแวดล้อมเนี่ยมันทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยต้องช้านะครับการที่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าช้าๆเนี่ยเดินหน้าอยู่ในเรือนสุภะนะครับในทางโหราศาสตร์สุภะคือความสำเร็จ
อืม
ทุกๆความสำเร็จมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปองค์ประกอบที่มาของความสำเร็จเนี่ยหนึ่งเลยมาจากครอบครัว สองมาจากคนที่เราร่วมงานด้วยนะครับสาม องค์ประกอบสำคัญที่สุดก็คือคนรัก ในมุมของครอบครัวก่อนชาวราศีกันย์ การเชื่อมโยงการเกี่ยวพันใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์หรือไม่เกี่ยวก็ตามนะครับ
อืม
ทุกอย่างจะช้า แต่มันเดินหน้ามันไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มันหยุด
อืม
ทุกอย่างที่มันเคยหยุดก่อนหน้านี้มันจะเริ่มเดินหน้าไม่ว่าจะ ปัจจัยที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน ชาวราศีกันย์มีในเรื่องของการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับทรัพย์สินยื่นกู้บ้านใดๆไว้ก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งการซื้อขายทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นของชาวราศีกันย์เองหรือว่าของคนอื่นหรือแม้กระทั่งชาวราศีกันย์เป็นตัวแทนไปในหน้าก็ดีนะครับทุกอย่างจะเริ่มเดิน แต่จะไม่ได้ถึงกระทันใจเราเราต้องใช้ความอดทนความพยายามแต่ข้อดีก็คือ มันไม่ได้เร่งเร้าจนเกินไปทำให้เราเกิดความผิดพลาดทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปเรามองเห็นว่าอ๋อมันขยับไปตรงนี้เดี๋ยวมันจะขยับไปตรงนี้ค่อยๆขยับไปเราสามารถเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าล่วงหน้าล่วงหน้าได้นะครับแล้วพอหลังวันที่สิบแปดมีนามันจะติด speed ซึ่งเราก็จะมี content อีก content หนึ่งเหมือนกันในการเดินหน้าของพฤหัสซึ่งใช้คำว่าพฤหัสเดินหน้าอย่างรวดเร็วก็จะต่อยอดจากตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นความหมายในเชิงเดียวกันแต่ ภาวะหรือว่าความเร็วเนี่ยมันจะคนละเรื่องเลยความหมายมันจะไปแบบ เร็วอ่ะทุกอย่างจะเร็วขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้ชาวราศีกันย์เนี่ยรับสภาวะความค่อยเป็นค่อยไปให้ได้ก่อนนะครับช่วงเวลาหนึ่งเดือนกับอีกสี่วันตรงเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยอยู่ในความพร้อมอยู่ในความรอบคอบอยู่ในความเตรียมตัวนะครับภาวะต่อมาก็คือคนร่วมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานแน่นอนดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิก็คือคนที่เราต้องไปจอยไปแจมไปร่วมกับเขาเนี่ย เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นมันเป็นแหละแต่มันไม่ได้อย่างใจมันไม่ได้ถึงขนาดเฮ้ยเราอยากให้เขาเดินสิบเนี่ยเขาเดินแค่ห้าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ กึกกึกกักกักยึกยึกยักยักหรือเหมือนเริ่มต้นเนี่ยเราตั้งธงไว้ให้เขาที่สิบพอเขาไป speed พรวดเดียวถึงห้าพอห้าเสร็จปุ๊บคราวนี้เนิบแล้วอืดอาดไม่ทันใจมันจะทำให้ชาวราศีกันย์พอไม่ได้อย่างใจปุ๊บเนี่ยมันมันตีรวนนะ ความตีรวนเนี่ยมันเกิดจากตัวชาวราศีกันย์เอง ชาวราศีกันย์ช่วงที่อีกฝ่ายนึง ช้าอืดอาดหรือว่ามีปัญหาเนี่ยชาวราศีกันย์พร้อมชน พร้อมเคลียร์แต่จริงๆไอ้คำว่าเคลียร์ของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้คือหาเรื่องเลยนะ พร้อมที่จะมีเรื่องกับอีกฝ่ายหนึ่งมันทำให้ชาวราศีกันย์มีปัญหาในภายหลัง อย่าลืมว่าพอหลังวันที่สิบแปดมีนาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเร็วกว่าปกตินั่นแหละชาวราศีกันย์จะไม่ทันชาวบ้านแล้วในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์เนี่ยต้องเตรียมตัวให้ดีในช่วงนี้นะครับในอีกในหนึ่งในมุมของความรักนะครับความรักของชาวราศีกันย์เนี่ย มันจะเป็นภาวะแบบเหมือนกันคือไม่ค่อยได้อย่างใจคนรักของชาวราศีกันย์ทำอะไรก็ดูขัดหูขัดตาไม่ได้อย่างใจไปหมดแต่ในทางกลับกันถ้าชาวราศีกันย์กับคนรักเนี่ยอยู่ไกลกันอยู่ห่างกัน กลับเป็นเรื่องที่ดีความช้าของอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยมองเห็นความเป็นไปของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมากขึ้น แต่แค่ให้รู้ว่า เขาช้าหนึ่งอย่าไปเข็นให้เขาเร็วกับสอง เราอย่าไปติดภาพความช้าของเขาว่าเออตอนนี้เขาช้าเราเห็นความเป็นไปของเขาแล้ววันหนึ่งเขาเร็วขึ้นแล้วเราจะไม่ชินเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ครับสิ่งแรกที่ต้องทำในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินเนี่ย
อืม
พิจารณาตัวเองพิจารณาสิ่งรอบตัวแล้วเข้าใจว่ามันก็เป็นเช่นนั้นแหละมันจะปรับจะเปลี่ยนไปยังไงสิ่งที่เราต้องรู้คือเราต้องเข้าใจและตามมันให้ทันในอนาคต
อืม
ตอนนี้มันช้าให้เข้าใจว่ามันช้า อนาคตมันจะช้าหรือจะเร็วเราต้องเตรียมตัวเราไว้ให้พร้อมเท่านั้นเองคราวนี้ในมุมของการมูเตลูบ้างอยากให้ชาวราศีกันย์เนี่ยอย่างแรกเลยคือการเดินทางไกลเดินทางไปมูไปการเดินทางต่างประเทศไปสักการะไปไหว้พระต่างประเทศได้ก็ดีนะครับการไปสักการะหรือไปไหว้พระตามถิ่นที่ธุรกันดารหรือว่าทางไกลๆข้ามเขาข้ามทะเลได้ก็จะยิ่งดีนะครับคราวนี้มูแล้วขอพรเรื่องอะไรมาดูน้องแอนนะครับ
อืม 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 มูและขอพรเรื่องอะไรดีแอนมองว่าแบบนี้ค่ะชาวราศีกันแอนขอย้อนกลับไปนิดนึงที่เราได้ไพ่มองเห็นช่องทางหนี้แล้วก็ธาตุดินสมบูรณ์ในไพ่สามใบเนี้ยจะหมายถึงอสังหาริมทรัพย์
อืม อืม
ใครที่จะทำสัญญาเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์มองทั้งในมุมขายในมุมของการที่จะเซ็นสัญญาจะเป็นหนี้จะซื้อทั้งสองทางนะมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกันเนี่ยจะได้ทำธุรกรรมในช่วงนี้
อืม
ถ้าไม่ได้ทำในช่วงนี้ก็ต้องเห็นช่องทางในช่วงนี้ค่ะ ถามว่าเสริมดวงเรื่องอะไรดี เสริมดวงเรื่องของการทำสัญญาหรือว่าถ้าในการขอพรค่ะ
อืม
ก็คือการขอพรกับพญานาค ปู่ย่าพญานาคทั้งหลายแหละ
อืม
สัญญาในอีกมุมนึงถ้าเสริมดวงนะ เวลาทำอะไรก็ตามให้มีเอกสารหลักฐานที่มันชัดเจน ไม่ใช่การสัญญาเฉพาะคำพูดลมปาก
อืม
อืมอันนี้คือการเสริมดวงของชาวราศีกันค่ะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าชาวราศีกัน คุณได้บนบานศาลกล่าวหรือขอพรอะไรไว้ที่ยังติดสัญญิงสัญญาอะไรอยู่ อย่าลืมไปแก้ด้วยหรือถ้ามาดูอันนี้แล้วแบบ
อืม
เอ๊ะ นึกได้ แล้วพลังงานตรงกันพอดีเป็นเกี่ยวกับพญานาคพอดี ก็ไปแก้ไปไหว้ซะ
อืม
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำชาวราศีกันนะครับน้ำหอมกลิ่นราชาวดีนะครับชาวราศีกันเนี่ย มักจะมีอะไรเข้ามาปะทะเข้ามาชนให้เรารู้สึกปั่นป่วนพอสมควรนะครับราชาวดีเนี่ยจะคุมให้ชาวราศีกันนั้นนิ่งขึ้น
อืม อืม
นะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เข้ามาอย่างน้อยๆเนี่ยที่มันจะเข้ามาปะทะแรงๆเนี่ยมันจะซอฟต์ลงจะเบาลงขออวยพรให้กับชาวราศีกันทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะประสบพบเจอกับเรื่องราวใดๆนะครับไม่ว่าจะยากหรือว่าจะง่าย สิ่งใดๆที่เข้ามาหาชาวราศีกันนะครับก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะครับจากร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีขอให้ชาวราศีกันประสบความสำเร็จครับ
ขอให้ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีค่อยๆเดินหน้านี้ชาวราศีกันย์ค่อยๆเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีแล้วก็โชคดีมีความสุขค่ะ
อืม โปรโมชั่นเดือนมกราคมนะครับท่านที่สนใจตรวจดวงชะตากับแอนหมื่นศรีนะครับเราจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆส่งไปให้นะครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ